สวัสดีครับ วันนี้ลองมาดูกันว่าอาหารของคนอินเดียช่วงโควิดระบาดจะมีอะไรมาแนะนำบ้าง วันนี้เริ่มแรกจะเป็นนมขมิ้นนะครับ ชื่ออาจจะแปลกๆสักหน่อย ส่วนประกอบก็จะมีนม 2 ถ้วย ขมิ้นเศษ3ส่วน4ช้อนโต๊ะ พริกไทยบดหยาบครึ่งช้อนโต๊ะ อบเชยครึ่งนิ้ว ขิงขูด 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันมะพร้าว 1 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน ตั้งไฟอ่อนๆ ต้มจนสุก จากนั้นก็ปล่อยให้เย็น หรือจะเติมน้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ ถ้าต้องการให้มีรสหวาน คนให้เข้ากัน จากนั้นก็เป็นอันเสร็จพร้อมดื่มครับ หวังว่าจะมีบางท่านลองทำเอาไปรับทานดูนะครับ ได้ผลเป็นอย่างไรก็เล่าให้ฟังกันบ้างครับ สวัสดีครับ